สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะลองมา stream เกมดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง พอดี เพิ่งสั่งหูฟัง gaming มานะคะ ก็ไม่แน่ใจเลยว่าจะเป็นยังไง สั่งของแท้ได้ของปลอมโคตรแย่เลยอะ ก็ ตอนนี้กำลังนะคะ เกมนี้เอาจริงๆคล้ายๆ ลองเล่นดูนิดนึงนะ คล้ายๆเซลดาเลยนะ เซลดาที่แบบใน Nintendo อะค่ะ รู้สึกว่า มุมภาพแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง คือแบบคล้ายเซลดาจริงๆ มาแล้ว ดูดิ โคตรคล้ายเซลดาเลยอะ แล้วก็คือเป็นเกมมือถือฟรีด้วยนะ โคตรดีเลย เราไม่ได้จะอวยนะ แต่เรารู้สึกว่ามันดีจริงๆอะ ภาพก็สวยดูน้ำทะเล อ๋อนี่กระโดด นี่เราเพิ่งเล่นนะ ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันต้องแบบ เฮ้ย ตัวอะไรวะ ทำอะไรยังไงบ้าง โจมตี ตายยัง ได้วะ โอเคเลยอะ เฮ้ย วิ่งทะลุ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ มันก็จะเป็น โอ้โห ปีนได้ด้วยอ่ะ เอ้ย ดีมากเลย โอ้โห ลงมาก่อน ลูก ลงมาก่อน นี่ถ้าจำไม่ผิดก็คือมันจะเป็น teleport ที่เราสามารถทะลุไปที่อื่นได้นะ นี่ไง ใน map เวลาเราจะไปที่อื่นก็คือ เราก็ไม่ต้องวิ่งไปละ เราก็ผ่าน teleport นี่แหละ แต่ทีนี้มันทำยังไง ทำอะไรได้ไหมอะ ทำอะไรไม่ได้ โอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนแล้วกัน แล้วเมื่อกี้เหมือนมี อ๋อ นี่ไง เหมือนมีคนนำอยู่ เก็บของได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวแวะก่อน แวะก่อน เก็บดอกไม้ อ๋อ โอเค อยู่ช่องเก็บของ ดีว่ะ นี่คือแบบไปบ้าพวกเกม Nintendo Switch อยู่พักใหญ่เลยนะคะ ไปแบบ รู้สึกว่า
The path ends here. Guess we'll just have to climb.
เราไปอยู่ ที่ไหนมาวะเนี่ย ทำไมเราเพิ่งรู้จักเกมนี้
Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover.
เสียงน่ารักมาก
Okay, let's take the route we planned. We're off to a statue of the Seven! Which of the seven are you looking for exactly?
ไหนไปไง ปีนเหรอ โอ้โห โคตรเท่ อยู่นี่เปล่าวะ เฮ้ย ทำไมมีเสียง